กับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราตก กำลังตกเบ็ดอยู่ในขณะนี้จะพลาดหรือไม่มัน อยากกินเยื่ออะไรแล้วกับเพื่อนๆโอ้กินหมดแล้วเยอะ แบบเปียป่าหมดเลย กำลังตอดอยู่นะครับกำลังตอดอยู่ กำลังตอดอยู่ เลยย่างนะครับลูกตุ้นลูกมันเล็ก โอ้หมดแล้ว กำลังตอดกัดกับเพื่อนๆ บังบังเถอะเลยบังเถอะเลย ฮ่าลุดอ่ะยาลุดลุดลุดเพื่อนเอ้ยลุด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  อืม กลับมาลุ้นกันแล้วครับที่ต่อไปจะมั่นหรือไม่มั่นนะครับ ตอดดีกัดเพื่อนๆดู <laughs> ไม่ทับหมอกเงินมากับลูกตุนอยู่ที่วัวกันเบ็ด ถือว่ากันพอดี ฮ่าลุดแต่เดียว ดูปลาดุกก็อย่างขึ้นนะครับตุบตับตุบตับ ปลามีทุกชนิดนะครับปลาสลิดก็มี ปลาโม่ตัวตัวใหญ่ๆปลาช่อนปลาดุกนะครับจะขึ้นอยู่เพลินๆเลยมันธรรมชาติกับในธรรมชาตินี่นี่ แต่อะไรเราอีตอกจะมั่นไม่มั่นก็เราก็ไม่แน่ใจนะครับเรามาลุ้นกัน กับอยู่ที่ว่ากันพอดี แต่ดังเพื่อนๆดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ดูแลขึ้น เพลินนี่กับเพื่อนๆแต่มันนี่ได้ไม่ได้เรื่องนึง อืมเนี่ยเม็ดแล้วกับเพื่อนๆ อืม ตอนนี้กำลังตอนอยู่ไม่รู้กินไม่กิน อุ้ย เลยปลาย่อยดังคัด ไม่เดี๋ยวได้เนี่ย อ่าเนี่ยเม็ดอืม ปลาเรียกว่าตอดยาบขัด อยู่ปลายหัวคันเหมือนเพื่อนอยู่ปลายหัวกัน มันไม่พาตอดยิบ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  แต่อย่าเลยมองลูกทุนยาคิด แต่จะตอดยิบยิบยิบ ปลาอะไรอยู่วะ มันไม่ผ่าวูด ไม่เลยเป็นปลาทะลิดไม้ อืม โอ้ลุดอายาหลาวหยัดผม พอมันพาที่เขาไม่ทัน <laughs> ดึงก้าวไปเลยดึงก้าวพาเข้าไปในนู้นเลย เราว่าพาจมพูดลุดตุกตีชาติ นี่ตกปลามันเปลือดเพลินแบบนี้ มันพอได้ลุ้นนี่มันขึ้นมาก นู่นดูดูดูข้าไปอยู่ใต้นู่นนู่นไม่ดูเลย ดูเลยทุนขึ้นไม้เปิดเพื่อน เดี๋ยวตอนยิบยิบยิบปลาก็ขึ้นจากอู้เม็ด พอเราต้องแอบต้นก๊อกเวลาตก ไอ้ตอดเลยเลย มองลูกทุนยากกินลูกทุนเล็ก ลูกทุนมันเล็กเหมือนเพื่อนมันผ่าเข้าในนู้น อืมไม่ติดแล้วเพื่อนเพื่อน การตกปลากัน มันก็เป็นแบบนี้ มันต้องมุ่งแต่หัวกันมุ่งแต่ลูกทุนอย่างเดียว เนี่ยมันตื่นเต้นมันกันกับเพื่อนเพื่อนสำหรับเคสตกปลานี่คือเนี่ยคือวิธีบ้านๆเราก็ตกเป็นปัญญาเพื่อนเพื่อน ใจไปอยู่ที่หัวกันเบ็ดใจไปอยู่ที่ลูกทุน เนี่ยรอลุ้นว่าเออมันนี่ติดป่าได้มันนี่ป่าป่าได้ อายุปัญญาเพื่อนเพื่อนดูเลยมันตอด อ่านวดที่ปลายกัดเบ็ดตุ่มเพื่อนเพื่อนดูเลยลูกทุนมันเลยยากลูกทุนลูกสาวก้อยนี่เพื่อนเพื่อน มันเลยยากสักนิด เนี่ยเรามาลุ้นกันอยู่ปัญญา แต่อันนี้ได้ทักตัวมันคุ้มค่า จังอู้ไม่ได้เหมือนเพื่อนปะ ฮ่ายไม่น่าเชื่อ มีถูกปลาแต่ว่ามันนี่ติดไม่ติดในเรื่องนึง ในคูธรรมชาติในคูธรรมชาติ อู้เดี๋ยวมันต่ออยู่ปานนั้นเลยแต่มันเลยลูกทุนยาก อืม ยิบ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  เนี่ยวิธีคนตกปลาว่าได้ต้องใช้เวลาความสามารถจริงว่างี้ได้ ใช้ความสามารถจริง บอกตกอาชีพก็ว่ากันไปเราจะมักเล่นเพราะเมงก็จะมักเล่นนะครับมา มาตกไม่ใช่มืออาชีพ ดูแต่มันจะตอดนู่น ว่าไปตับว่างอันนู้นไม่ไหลยากสักนิดกับมันอยู่ป่ากก ริมกก เหยื่อเม็ดเหลาซะเห็นเหยื่อเพียด เออเหยื่อเม็ดเหลาจริงนะเพื่อนๆ ป่าครับอุ้ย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 อ้ายขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆหนึ่งตัว โอ้ดำหม้อเลยดำหม้อไม่น่าเชื่อเพื่อนๆดูดำหม้อเลย ไม่น่าเชื่อน้ำมันน้ำนั้นกัน ลุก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  โอ้โอ้ผ่าเลยผ่าเลยว้ายโอ้ยตัวหนึ่งเล่าตัวหนึ่งเล่าตัวหนึ่งเล่ากับเพื่อนเพื่อน เหมือนกันยาที่ดำไปไม่น่าเชื่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยยาก รถยากจังเพื่อนเพื่อน ลูกขาด อืม อืมตัวเหมือนเหมือนกันดำดำขัด โอ้โห กำลังพากำลังพาโอ้ยโอ้ยยาตัวหนึ่งลาวตัวหนึ่งลาวครับเพื่อนเพื่อนไอ้ยาพลุกขาด ตัวหนึ่งลาวตัวหนึ่งลาว เพื่อนเพื่อนก็นี่ก็คือเขตตกปลาของเรานะครับเพื่อนเพื่อน ดูนะได้หนึ่งตัว เลยขึ้นมา ก็ได้ประมาณสี่ห้าตัวกับเพื่อนเพื่อนอืม ให้เพื่อนเพื่อนได้ดูกันเลยกับเนี่ย ตัวดำหมอเลยเนี่ยมันอยู่ลักษณะก็เป็นแบบเนี้ย คือเขตตกปลาของเรานะครับนี่ช่วงนี้ เด็ด หนามันเหนือแมงแต่ก็ ก็ได้คุ้มค่าอยู่นะครับเพื่อนเพื่อน ก็ได้ไปสี่ห้าตัวก็ตัวเติบๆมีเป็นปลาหม้อธรรมชาตินะครับปลาหม้อนะ ปลาหม้อธรรมชาตินี่ก็ประมาณนี้กับเพื่อนก็ สำหรับเขตนี้เราก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็พบกันใหม่นะครับเขตหน้าสวัสดีครับ